ค่ะ
เอามาพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับมา
ค่ะเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะก็เป็นงานของ L'Oreal ค่ะ ก็วันนี้มาเฉลิมฉลองกันกับ 1 ล้านขวดเรียบร้อยแล้วกับ Glycolic Bright Serum ค่ะ ก็มาแสดงความยินดีกับ L'Oreal ด้วย แล้วก็อยากจะฝากทุกคนด้วยค่ะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Glycolic Bright Serum นะคะ ว่าใช้ดีจริงๆค่ะ แล้วก็มีแพทย์ผิวหนังคอยรับรองแล้วด้วยค่ะ
ค่ะน้องใหม่ก็คือใช้เองด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช้ทั้งไลน์เลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งโฟม ทั้ง day cream night cream ใช้หมดเลยค่ะ
ค่ะก็เลย
หลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างน้องใหม่
คือตัวหลังจากใช้นะคะใหม่ก็จะรู้สึกว่าคือใหม่เป็นคนที่แบบผิวหน้ามันขาวใช่เปล่าคะเวลาใหม่มีจุดด่างดำมันจะเห็นได้ชัดเป็นพิเศษอะค่ะพอใช้ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าจุดด่างดำของเราอะมันจางลงแล้วมันก็จางเร็วด้วยเพราะว่ามันมีเหมือนแบบมีกรดไกลโคลิกอะค่ะตัวเนี้ยมันจะช่วยแบบ แต่มันมีแบบเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ปลอดภัย มันจะช่วยทำให้เราอะผลัดเซลล์ผิวได้ เร็วขึ้น แล้วก็ผลัดอย่างอ่อนโยนทำให้หน้าของเราแบบ จุดด่างดำอย่างเงี้ยค่ะมันหายเร็ว
ก็เลยได้
ดีดีดีจริงๆดีจริงๆอยากให้ลองอยากให้ลองกันค่ะ
พรีเซนเตอร์ปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะยาวนานแล้ว
ไม่นับแล้ว <laughs> น้อง
ไม่ <laughs> คือเกินแล้วใช่ไหมมือที่มี
น้องน้องก็อยู่กับครอบครัว L'Oreal มานานมากค่ะ ก็แบบ
อืม
ดีใจที่ยังได้อยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะคุณค่าที่คุณคู่ควร
คุณเออใช
ใช่คุณค่าที่คุณคู่ควร
่สโลแกนเขา
อืม
อยู่ตั้งแต่คุณค่าที่เราคู่ควร
ค่ะ
ทุกวันนี้เป็น
อยู่มา
อืม
ก็เป็น way เนี้ยค่ะสโลแกนเนี้ยแหละค่ะ ใช่
ค่ะวันนี้น้องใหม่ก็เลยพกหน้าม้ามาเป็นลุคใหม่ที่จริงเห็นในไอจีแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ได้เห็นตัวจริง
ใช่ เฮ้ย ใช่ค่ะก็ คิดว่า โปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะหาลุคตัวเองให้มันแบบ ให้ทุกคน รู้สึกว่าใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะพอได้เห็นหน้าดาวิก็จะแบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยพยายามหาทรงผมใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นหน้าม้าเราแบบดีไซน์เองไหมคะหรือว่าคุยกันแบบต้องยาวหน่อยต้องอะไรเงี้ย
ยังเลยค่ะเพราะยังไม่ได้ fitting แต่ว่าใกล้จะ fitting แล้วค่ะเดี๋ยวน่าจะคุยกับสไตล์พี่สไตลิสต์อีกทีหนึ่งว่าแบบจะวาง direction ของตัวละครหนูเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ใกล้แล้วค่ะ น่าจะ เดือนหน้า หุยละครละคร
ยัง
เออ
ยัง
ละคร
อ่ายอม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น เพราะว่าแบบจะได้เล่นละครช่องวันค่ะ คิดถึงมาก
เออ
แต่ว่ามันเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่นี้เกี่ยวกับที่เราเอวต้องเอว22ด้วยไหมเกี่ยวไหมเกี่ยวกันด้วยไหม
ได้อยู่นะ
ไม่ค่ะแต่หนูว่าน่าจะต้องขึ้นแล้วล่ะน้ำหนักอะต้องขึ้นได้แล้วเพราะว่า อยากทำยังไงก็ได้ให้พระเอกอุ้มไม่ขึ้น
โอ้โหเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
<laughs> เพราะจะต้องแบบเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ก็คือยัง 22
จะได้ดูแข็งเข้มแข็งแข็งแกร่ง
ตอนนี้คือยัง22อยู่ใช่ไหม ทุ่มไปยัง
วันนั้นน่ะไม่ได้กินข้าวแล้ว22แต่ว่าตอนเนี้ยกินข้าวเที่ยงไปแล้วอย่าวัดนะ
แต่คือหลายคนก็คือแบบเป็นห่วงไงว่าแบบเฮ้ยผอมไปเลยอะไรเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม
<chuckles> เออเห็ นทุกคนเป็นห่วงแบบ ทุกคนเป็นห่วงถึงขั้นแบบ คือตอนเนี้ยหนูอยู่ใกล้พี่แจ็คไง
อืม
หนูว่าพี่แจ็คน่าจะเจอปัญหาเดียวกับหนูแหละ
อืม
ผอมไปอย่างนี้
<laughs>
คือเราจะมีปัญหาไม่อย่าเรียกปัญหาเลยว่าเราจะมีคนกังวล
เออ คนทัก
คนทักเราบ่อย
อืม เออเออเออ
แล้วเราก็จะแบบ
เอ๊ะจริงหรือเปล่า
เราก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงนะเราสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังเป็นห่วงเราอยู่เรื่อยๆหนูว่าพี่แจ็คน่าจะโดนปะ
นิดนึง
เพราะว่าเราเป็นแบบไซส์เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะโดนคือดาวิก็จะโดนบ่อยมากช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงเราก็จะเก็บ
เออ อืม
ทุกคอมเมนต์เลยอะที่บอกว่าแบบ
อืม
น่ากลัวแล้วนะหรือแบบ <chuckles> เธอดูเป็นเธอแบบดูแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นผีแล้วนะหรืออะไรเงี้ย
เออเออเออ เออ
ก็คือ
มีด้วยเหรอเป็นผีมาอันนี้พูดเองไหม
<chuckles>
เอา
อันนี้พูดเอง
เออ
เออ
เติม
เห็นไหม
เออเออ
ให้มันดูดราม่า
เออ
เออ
นิดนึง
เออ
คือหนูรู้สึกว่ามันแบบ หนูก็เก็บมาแล้วก็
อืม
เอามาใส่ใจนะก็เดี๋ยวคงจะเปลี่ยน
อ่า
แต่มัน
พยายามเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับมันน้อยถึงขนาดที่เราคิดอยากจะเพิ่มน้ำหนักจริงๆใช่ไหมเออเกี่ยวด้วยไหม
เออ
จริง
ใช่ไหม
เหรอเออ
ก็ว่าอีกนิดเพิ่มอีกนิดก็ดีอะค่ะ
อ่า
อืม
ใช่แต่เพิ่มอะ
อันนี้คือมันผอมอืม
มันไม่ยากหรอกทุกคน <laughs>
นี่ ไม่อันนี้คือมันเราตั้งใจผอมเองหรือว่ามันแบบว่ามันกินแค่ไหนก็คืออยู่แค่นี้หรือยังไง
ไม่หรอกค่ะใหม่เป็นคนที่ขึ้นง่ายลงง่าย
อืม
ช่วงที่ใหม่น้ำหนักเยอะๆอะรูปในอินเทอร์เน็ตก็เยอะเหมือนกันที่แบบอ้วนๆอะ
เออ
มีเหมือนกันอวบๆอะซึ่ง ก็เป็นธรรมดาเราอยู่ตรงหน้ากล้องคนก็คอมเมนต์เรื่องรูปร่างหน้าตาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะ
อื ม
ก็เขวเหมือนกันนะบางทีก็รู้สึกเขวเหมือนกันว่าแบบ
อืม
อย่างนั้นใหม่ควรจะเป็นยังไงเพื่อที่จะแบบ
เออ
perfect ที่สุดเท่าที่จะให้ทุกคนแบบ
อืม ตรงกลาง
ค่ะ
happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูปรับกันไป
อ๋อ
แต่ต้องบอกว่าตัวจริงจริงดูสวยมาก
เออไม่
เออ
นะเออมันไม่ได้ผอม
พอ
ถึงผอมแต่ก็ยังมีออร่
ขนาดนั้น
เนี่ยชาวเน็ต
า
เห็นไหมล่ะ
ฟังลูกฟัง
ฝั่งนักข่าวที่มาเจอ
เออ
อ่ะ
<laughs>
แต่ตัวเราเองอะฮะ happy กับตรงจุดไหนแบบตรงตอนที่เราเป็นแบบนี้หรือว่าตอน
ดาวิ happy กับทุกอย่างที่เป็นในทุกแบบในทุกช่วง
อืมอืมอืม อ่า
อืม
อายุช่วงชีวิตเลยค่ะคือตอนนี้ใหม่ก็ happy
อืม
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งใหม่จะแบบมีน้ำมีนวลขึ้นมาใหม่ก็จะ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือแผนเราจะเอาขึ้นมาอีกกี่โลที่แบบว่าเราคิดไว้อะ
ไม่รู้เลยอะค่ะเพราะใหม่ไม่ชั่งน้ำหนักแต่ว่าใหม่ก็คงคิดว่า
เอาแล้วแต่
ก็ทำให้คนแบบรู้สึกว่าคนที่เป็นห่วงเขาหายห่วงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม
ก็ดีค่ะ
ค่ะ
ก็ทำตามใจแฟนคลับคอมเมนต์เกินไปไหมอะ
ล่าสุด
เออเออ
ตามใจแฟน
เนาะ
แต่ก็คือกิน
มันจะแอบแบบว่าตอนนี้อาหารการเหนื่อยไปไหมดาวิเออ
อืม กินกินปกตินะ
ดาวิกินปกติแต่ดาวิทำงานหนักมากเลย
อ๋อ
อ๋อน้ำหนักมันก็เลยลงเองด้วยใช่ไหมบางที
หนูถ่ายตอนนี้ถ่ายซีรีส์อยู่อะค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นซีรีส์ที่หนักมากแบบ
เออ
หนักมากๆเลยอะค่ะมันแบบ มันหนักมากจริงๆอะ
ของอะไรอันนี้ของอะไร
เป็นของ Netflix ค่ะใช่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นกำลังซุ่มถ่ายอยู่
แต่ยังไม่รู้ว่า
อืม
แต่ยังไม่ได้เปิด
บอกไม่ได้
โปรเจ
ไม่ได้เปิด
ใช่
กต์อะไรอย่างเงี้ย
เผย
แต่ถ่ายไปได้แบบเยอะแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อ๋
อืม
อ
มันหนักมาก <chuckles>
เป็นบทเหนื่อยๆลุยๆเออ
เป็นบทเหนื่อยๆเหนื่อยๆเลยค่ะแล้วก็ทุกคนจะไม่เคยเห็นใหม่แบบนี้แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบค่อนข้างเอฟเฟกต์
เหนื่อย นิดนึง
กับตัวเองเยอะนิดนึง
กับตัวเองใช่ค่ะก็
อันนี้เป็นเหตุให้เอว22ไหม
ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเหตุไหมแต่ก็ ตอนที่เอล22อย่างที่บอกตอนที่ถ่ายนั่นก็คือไม่ได้กินข้าวแล้วก็เขมวด้วย
ไม่ได้กินเลย
ไม่แต่ละคนก็คือถามมาเยอะว่ารู้กินหมูกระทะชาบูอะไรเหมือนบ้านเขาไหม
เออ
ย้ำว่ากินหมู
กินปกติเออ
ทุกคน ต้องดูดาวิกาชาแนล
เอ
เอ
อ่า
อ
อ
จะรู้ว่ากินนะเออ
ฉันชอบเธอ
ดาวิกาชาแนลอยู่เป็นช่องของดาวีใน YouTube นะคะขอฝากด้วยแล้วก็
อ๋อ
เออ
เพิ่งถ่ายคลิปไปล่าสุดใหม่ว่าทุกคนน่าจะ happy มาก
รีวิวเรื่องกินเหรอหรือว่า
เออเออ
เออ
ต้องไปดูกันค่ะเพราะว่า
เออ
ใหม่ทำเพื่อยอดไลค์และ ยอด follow เลยอะ
เออ
ใหม่แทบจะร้องไห้เลยอะ
แย้มนิดนึงว่ามันทำอะไรในนั้น
เอ้า
อ่ะแต่ว่าอันนี้เป็นช่องหนูเพิ่งเปิด
ก็เดี๋ยวเป็นช่อง YouTube ดาวีเพิ่งเปิดค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ
เออคือ
อ๋อก็คือจะเป็น EP แรกเลยเหรอหรือว่า
เออ
ไม่ค่ะก็จะเป็น
อ่าอืม
EP ต่อๆไปค่ะใช่ถัดๆ
อ๋อ
อืม
ไปเดี๋ยวรอดูกัน EP ล่าสุดที่จะออนวันนี้ก็คือเคล็ดลับเทคนิคที่จะทำให้เอว22
จ้าจ้า
อ๋อ
มีหมูกระทะไหมคะแงมแงม
คือถ้า เออ
มีค่ะ
เว
หมูกระทะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวกินให้ดู
ที่ทุกคนบอกว่าดาวิไม่เคยแตะหมูกระทะจะโชว์
เออ
เดี๋ยวกินให้ดู
เลย
ชิ้นเดียว
เริ่มตั้งแต่จุดถ่าน
จุดอะไรนะจุดทานเองเลย
จุด เอาเหรอ
จุดถ่าน
แต่คือกินก็คือกินชิ้นเดียวเอาไม่ใช่
กินชิ้นเดียวกินโชว์ชิ้นเดียวแล้วก็
ดาวิกา
ให้โปรโมทด้วยบอกก็ติดตามได้หนูจะออนวันไหนยังไงบ้างเอออ่ะ
อาชีวิต เออ
หนูจะออนทุกๆวันเสาร์นะคะเวลา
ขายของ
6:15 น.ค่ะก็ดาวิกาชาแนลขอฝากด้วยค่ะก็
เออ
ตอนนี้กลับมาทำอย่างแบบ จริงจังนะคะเพราะว่าหายไป2ปี
อ่า
2 ปีมี2คลิปเองอะ
เอออะไรมันทำให้เรากลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยความรู้สึกผิดที่2ปีมี2คลิป
เออ
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
แฟนๆบิวแม้ว่ามันนาน
เออ
แฟนๆบิวมันนะใช่ค่ะ
ไปนะดาวิกา
อืม
แฟนๆก็บอกด้วยว่าพี่ใหม่กลับมาเถอะอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ จัดให้เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็ เหมือนนอกจากถ่ายซีรีส์กำลังจะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ใหม่ก็จะต้องทำคอนเทนต์ด้วยค่ะ
อ่าฮะ อ่า
อ๋อค่ะเดี๋ยวเราติดตาม
ฝากด้วยค่ะถ้าซูบลงอย่าว่านะคะทำงานเยอะมากช่วงนี้
เอ๊
สร้างบ้านด้วยค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งดาวิเนาะ
ค่ะ
อืมทริปล่าสุด
ล่าสุดไปเที่ยว
ล่าสุดไปกับ
ไปทริป
ที่หนูทวิตน่ะที่บอกว่าทริปเนี้ยพี่เต๋อแบบห่วงหนูมากเลยพี่เต๋อดุน่ะ
คุณเต๋อเออ เออ
จริงไหมคะ ดุยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ดุมากเลยอะดุแบบ
ดุยังไง
หนูตกใจเลยอะแล้วแบบ
เรื่องอะไรอ่ะ
แล้วทุกคนที่ไปกับหนูก็คือตกใจพี่มณีพี่ก้าวก็คือตกใจว่าแบบทำไมพี่เต๋อแบบ
พี่ก้าวก็ตก
ดุจังเออ
ดุ นั่นทุกคนตกใจ
ดุยังไงแบบ
แต่ตกใจแบบขำๆเหมือนกันนะพี่แจ๊คคือเหมือนแบบคือไม่ใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ แต่หาดมันไม่ค่อย private เท่าไหร่
อืม
คน
มันก็จะมีคนเยอะค่ะแต่ปกติอะพี่เต๋ออะเวลาไปไหนเขาจะเป็นหาด private ก็คือทั้งหาดก็จะแบบ
แค่เรา
มีไม่กี่คนอะค่ะมันก็จะแบบเวลาเราถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีคนมามอง
เออ
แต่รอบนี้
โห แบบเยอะมากมนุษย์แบบเป็นร้อยคืออยู่ในหาดใหม่ก็อยู่ตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
สมมติหนูยืนอยู่ในหาดโพสอย่างนี้ก็คือคนเต็มไปหมดเลย
อ่าแล้วเขาดุยังไง
ใช่คนเต็มไปหมดเลยค่ะ
พี่เต๋อก็เลย
เขาดุ
ยืนบัง
ว่า
เขาดุหนูว่ายังไงหนูละ
พยายามมายืนบัง
อ๋อยืนบังเหรอ
ไปบังไง
พยายามมายืนบังค่ะแล้ว
ดูลุงอ่ะ
ยืนบังแล้วก็แบบพอแล้วล่ะ
เออ
ได้แล้วล่ะ
เออ
ตะโกนไปตะโกนเข้ามาอย่างเงี้ยพอละได้ละได้ละอะไรเงี้ยหนูบอกยังไม่ได้พอแล้วพอละ
มีพูดอะไรเออ
แต่เสียง เข้มไหม
ใช่ใช่
เออเออ
เสียงเข้มเลยนะ
หน้าออกอ่ะ
อ้าวคือหน้าออก
เออช่วยเออมีสิ่งมีพูดอะไรที่แบบว่าจึ้งเลยไหมว่าแบบลุง
คือเขาไม่ต้องพูดเลยค่ะหนูเห็นหน้าเขาหนูจึ้งแล้วอะ
อืม
หนูไม่เคยเห็นแบบมุมนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าดาวีทำไงก็ถ่ายต่อ
เราต้องสู้เนาะ
ได้กี่รูปเออได้กี่รูป
ดาวีก็ถ่ายต่อเลยแล้วก็ชอบมากเวลาเขาดุชอบมาก
อ๋
เอ
เขาดู
อ
า
ห่วงเนาะเขาดูห่วงหรือห่วง
ใช่ สักทีเนี่ย5 ปีเพิ่งเห็นครั้งแรก
เออ อื
โอ้โห
มแสดงว่าหาดต้องคนเยอะมากๆแน่เลย
เนอะหัดก็คนเยอะด้วยค่ะใช่แล้วก็เขาก็แบบ อืม
หน้าคว่ำน่ะนะหน้าคว่ำ
หน้านิ่ง
เออ
หน้านิ่ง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 น่ากลัวกว่าหน้าคว่ำอีกเหรอ
เออ
แล้วก็แบบเป็นอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่หยุดนะทำต่อไป
ดาวิก็ไม่ฟัง
อ้าวแล้วรอบหน้าอย่างนี้อะค่ะรอบหน้าแบบ
เออ
ดาวิว่าน่าจะเป็นเพราะว่าที่นี่มันอาจจะมีคนเยอะใช่ค่ะ เพราะปกติเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
เออแต่
เออ
ก็ถ่ายให้ด้วยนะใช่
อืม
อันนี้ไม่ถ่ายด้วย
ไม่ถ่ายเลยยืนบังอย่างเดียว
แต่คือหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นเขาได้มีพูดอะไรนอกรอบไหมแบบว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้อีกหรืออะไรใด
<laughs> ยืนบังกล้อง ไม่มีเลยค่ะมีแค่นั้นมีแค่นั้นเพราะว่า อย่างที่บอกเขาอะ
ๆไม่เคย
เขาไม่เคยมี moment นี้
เขาไม่เคยห้ามหรือเขาคิดว่าเขาห้ามหนูไม่ได้
เออ
มันต่างกันหนูไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
น่าจะเป็นอันหลังคิดว่าไม่ได้เออ
ใช่คือดาวีก็จะมี limit ของตัวเองนั่นแหละค่ะแต่ว่าเวลาถ่ายอย่างเงี้ย ถ้ามีคนเยอะเขาไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยแฟนห่วง
แฟนโง่
เออ
แซว
ปลื้มไหมเพราะ5 ปีเพิ่งมีครั้งเดียว
แฟนห่วง
5ปีมีครั้งเดียว
สวยก็สวยเนาะ
น้องน้องพี่อะ
น้ำตาไหลนะ
เอาเขินไหม
เออ
สักทีค่ะ
เออ
เออ
ในที่สุด5 ปีก็มีแล้วค่ะครั้งหนึ่ง
น่ารัก
เออน่ารัก
แต่เขาก็ห่วงแบบน่ารักน่ารักนะไม่ได้ห่วงแบบว่า
ไม่ได้อะไรมากมาย
ดุแบบอะไรอย่างนั้นค่ะก็น่ารักอะค่ะ
ขออีกเรื่องนึงได้ไหมเขาบอกว่าคนชมว่าพี่เต๋อหล่อขึ้นเพราะว่ามีใหม่เนี่ยแหละเป็นสไตลิสต์ให้เพราะว่าถ้าเขาแต่งเองคือไม่ได้เลย
เกี่ยวไหมเรา
โอ้ใครบอกใครบอก
จริงเหรอสงสารนาง
มีคนเมาส์
แรงมากแรง
เออ
เราเนี่ยแหละเมาส์ว่าแบบลุงมี
มาก แรงมาก
ข่าวเขาว่า
ลุง
แรงแรงมาก
มีแฟชั่นที่แบบเฉพาะตัวเกินไปอะไร
แรงมากแรงมาก
เราได้เป็นสไตลิสต์ให้เขาจริงไหมอะ
เออเออเห็นไหมล่ะ
จริงค่ะจริง จริง
เออ
จริงแรงมากจริงๆ
แรงจริงสงสารเต๋อแต่เต๋อเขาก็หล่อตามสไตล์เขาแต่พอมาเจอใหม่ก็จะหล่อขึ้น
เออ เออ
แต่ก็จะเป็น way แบบ เป็นที่พี่เขาสบายใจอะค่ะ
อ่า
เหมือนหนูจะทำเหมือนจะทำอะไรหรือว่าจะแต่งอะไรให้พี่เขาอะ ใหม่จะต้องดูก่อนว่าเขาอะ สบายตัวหรือเปล่าที่จะแต่งอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
บังคับไม่ได้ค่ะคนเนี้ย บังคับไม่ได้
อืม
อ่า
เลยค่ะ
อะไรมีดูกับดนไหมคะแบบว่าห้ามใส่อะไรเงี้ย
ไม่เอานะแบบนี้
มีค่ะ
อย่างเช่น
เช่น ลายชนลาย
อ๋อ
<laughs>
สีสีสีชนสี
อ่า
อ่า
หรืออะไรที่แบบว่าคือบางทีมันเป็นข้อห้ามที่เรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
พื้นฐาน
แต่พี่เต๋อจะเป็นคนที่เขาเป็นคนง่ายๆสบายๆวันไหนที่เขาเขียนบทเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่คิดอะไรเลยค่ะเดินไปแล้วก็คือหยิบหยิบหยิบใส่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 เดินออกมาเลย
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งที่เขาหยิบใส่ออกมาเป็น
ลายชนลาย
ขวางขวางกับขวางกับตั้งอะไรเงี้ยเนาะ
<laughs> อืมใช่ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเก่งขึ้นมากเลยอะ
เออ อ่า
โดยที่แบบบางทีใหม่ตกใจเลยว่าแบบ ใหม่ไม่จำเป็นแล้วอะที่จะต้องบอกอะไรเขาอะเพราะว่า
อ่า
อืม
เหมือนเขารู้แล้วเลยอะค่ะเหมือนเขาเก่งแล้วเขาก็แบบเหมือนเขาแต่งตัวเป็นแล้วอะค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้คือมันซึมซับมาจากเราไหม
เออ ซึ่งใหม่ภูมิใจมากแบบ ขอ take credit แล้วกันนะพี่เต๋อ
เออ
เออ
ขอ take เครดิต
มันถึงขนาดแบบว่าเราเคยซื้อเสื้อผ้าให้เขาเลยไหมแบบว่าอยากให้ใส่แบบชุดแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ว่าแบบลุงแบบนี้เถอะ
มีใช่ไหม
เออ
ทำทุกอย่างค่ะ
โอ้โห
ทำทุกอย่างทำทุกอย่างก็คือเหมือน อยากให้เขา อยู่กับเราแล้วเขาดีขึ้นอะในทุกๆด้านเนาะอยากให้ดูแบบ ดูหล่อขึ้นแบบไม่ใช่อยู่กับเราแล้วเขาโทรมลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็หล่ออยู่
แต่เขาหล่อขึ้นตลอด
รอแล้วรอเลยนะแต่งตัวรอเลยแล้วหลังๆเนี่ย
หล่ออยู่แล้วก็ต้องหล่อขึ้นไปอีก
เออ
เออ
ช่วยกันแบบทำให้แบบดีขึ้น
เด็กเธอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสีชนสี มีปะ
ก็มีแอบๆบ้างนะวันที่คิดว่าแบบไม่เจอหนูอะ
อ่า แต่ช่วงแรกๆเขามีงองแงบ้างไหมว่าเฮ้ยบังคับใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ เออ
ไม่มีเลยค่ะ
เออ
แต่ข้างในลึกๆคิดยังไงหนูไม่รู้นะแต่ถ้าแบบพูดออกมาไม่มี
ไม่รู้ เอออ่ะ
เนาะอ่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เรียบร้อย
ชวนเมา
ชวนเมามากเลยอ่ะ
ชวนเมาส์
เมาอ่ะ
เข้าหลังตั้งเก้าอี้นะ